วันนี้จะครบ 120 วันที่ กรมราชทัณฑ์นำตัวคุณทักษิณชินวัตรออกมารักษาตัวนอกเรือนจำโดยอ้างอาการป่วย นะครับเป็น 120 วันที่ทักษิณชินวัตรไม่ได้อยู่ในเรือนจำเลย พวกเราเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเลย เข้ามายื่นหนังสือให้ประธานกรรมาธิการวุฒิสภากรรมาธิการด้านสิทธิมนุษยชนและก็ประธานกรรมาธิการสาธารณสุขได้เข้าไปตรวจสอบ ที่โรงพยาบาลตำรวจว่า 1. คุณทักษิณชินวัตรนอนรักษาตัวอยู่ที่นั่นด้วยอาการป่วยหนักขนาดไหน 2. ให้ไปตรวจสอบว่าการนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเป็นไปตามหลักสากลหรือไม่ นะครับเพราะว่าสังคมสงสัยมา 120 วัน กรณีที่คุณทักษิณอ้างสิทธิ์ในการป่วย นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์หรือแม้แต่กระทรวงยุติธรรมไม่มีหน่วยงานไหนมาอธิบายสร้างความเข้าใจให้กับสังคมได้ เราจึงมายื่นหนังสือให้กรรมาธิการ2กรรมาธิการได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน ได้สร้างความกระจ่างให้กับสังคมเพื่อดำรงไว้ซึ่ง ความยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรม นะครับวันนี้เครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยจึงมายื่นให้กรรมาธิการ สิทธิมนุษยชนและกรรมาธิการสาธารณสุขได้เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในการเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็ ในการรักษาไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมนะครับอยากให้ทั้งสองกรรมาธิการได้ใช้สิทธิ์ของการเป็นกรรมาธิการวุฒิสภา นะครับเข้าไปตรวจสอบที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เรามาเรียกร้องรวมทั้ง เราจะขอสำเนา การประชุมกรรมาธิการ ที่มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงในกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนนะครับเพราะว่าทางทีมกฎหมายของเครือข่ายนักศึกษาประชาชนเตรียมที่จะยื่นฟ้อง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมราชทัณฑ์ นะครับ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ โรงพยาบาลตำรวจนะครับ ผมว่าสำเนาที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงในชั้นกรรมาธิการจะเป็นหลักฐานชิ้นดี นะครับว่ามีการอธิบายยังไงให้กับสังคมมันสวนทางกับข้อเท็จจริงยังไงนะครับเราก็อยากได้สำเนาตัวนี้ในการประกอบในการยื่นฟ้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้จึงเป็นตัวแทนมายื่นให้กับสองท่านนะครับ
ครับเดี๋ยว ก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็ ทางคปท.นะครับคุณวิชิตคุณนัสเซอร์แล้วก็ ประชาชนก็มายื่นกับคณะกรรมาธิการก็เรียนว่า คณะกรรมาธิการก็รับเรื่องเข้าระบบนะครับคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภา คณะกรรมาธิการการสาธารณสุขรับเรื่องไว้ในระบบของวุฒิสภาแล้ว ผมเรียนความคืบหน้าในการดำเนินการ เรื่องนี้ ให้สังคมได้ทราบก่อน นะครับแล้วก็เดี๋ยวพี่หมอเจตคงเล่าให้ฟัง กรรมาธิการสิทธิมนุษยชนเนี่ยได้ตรวจสอบเรื่องนี้มาในการประชุม อย่างน้อย2 ครั้งแล้วนะครับโดยเชิญผู้เกี่ยวข้อง กรมราชทัณฑ์ได้มอบหมายท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และ ผู้อำนวยการส่วนต่างๆ เข้ามาชี้แจง กับคณะกรรมาธิการ รวมถึงผู้แทน รองนายแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจ นะครับรวมทั้งหมด2 ครั้ง ข้อมูลที่ได้รับแจ้ง ของ กรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจทั้ง2 ครั้งนั้น มีบางประเด็นที่ชี้แจงได้และมีบางประเด็นที่ยังอยู่ในความสงสัย เพิ่มเติมรวมทั้งมีการออกระเบียบล่าสุดออกมา โดยอ้างใน2เรื่องคืออ้างเรื่องของการล้อตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ 2560 กฎกระทรวง ปี 2563 แล้วก็ ความเห็นจากคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ ในวันจันทร์ ที่ 25 นี้จะเป็นการเชิญ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงเพิ่มเติมถึงการออกระเบียบดังกล่าวและการปฏิบัติเมื่อครบ 120 วัน โดย ขอฝากสื่อมวลชนนะครับเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ท่านปลัดกระทรวงการยุติธรรม ท่านอธิบดี กรมราชทัณฑ์ และท่านประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ เวลา 13:30 น.วันจันทร์ที่ 25 เนี่ยก็จะเชิญมาติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า กรณีที่จะครบ 120 วัน เรามีข้อสงสัยว่า ระเบียบนี้ออกมาเอื้อหรือไม่เนี่ยจะมีการดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่ ประการที่ 2 เมื่อครบ 120 วันแล้วท่านผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องขออนุมัติความเห็น จากอธิบดีโดยให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมรับทราบเนี่ย ว่าจะให้อยู่ต่อที่โรงพยาบาลตำรวจนั้นเนี่ย ป่วยด้วยสาเหตุอะไร กรรมาธิการ ได้รับทราบ จาก ตัวแทนของ โรงพยาบาลตำรวจ ว่า ไม่สามารถเปิดเผย ทางการแพทย์ได้เนื่องจากผู้ป่วยไม่ อนุญาต ให้ชี้แจงนะครับถือเป็น สิทธิ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญอันนี้ก็เป็นข้ออ้างนะครับแต่ว่าในการตรวจสอบสาธารณะในการทำหน้าที่ของวุฒิสภาเนี่ย เราก็ทราบในเรื่องที่ เป็นข่าวอยู่ก็คือว่าก่อนเดินทางกลับเข้าประเทศไทยก็มีอาการป่วย4โรคคือโรคความดันโลหิตสูง โรค ปอดนะครับที่เกิดจากโควิดโรคของ ข้อกระดูกเสื่อม แล้วก็โรคเส้นโลหิตตีบบางส่วนนะครับซึ่งก็เป็นปกติของผู้สูงอายุนะครับส่วนการรักษา กรรมาธิการการสาธารณสุขก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวคุณหมอเจตท่านประธานกรรมาธิการสาธารณสุขก็คงเล่าให้ฟังว่าเรื่องใดชี้แจงได้หรือไม่นะครับ ส่วนที่สอง ที่ทางคปท.ขอให้กรรมาธิการ ไปตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจว่า ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ยยังอยู่ชั้น 14 จริงหรือไม่นะครับ ผมก็เรียนว่าเดี๋ยวกรรมาธิการคงจะรับไปพิจารณาและหารือกันแต่ว่า เรียนว่าการชี้แจงของรองนายแพทย์ใหญ่ โรงพยาบาลตำรวจทั้งสองครั้ง ท่านรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ทั้งสองครั้ง ได้ให้การบันทึกไว้ในที่ประชุมคณะกรรมาธิการ อยู่แล้วว่า อยู่ในความควบคุมของกรมราชทัณฑ์และอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมต้องเชื่อในทาง กฎหมายก่อนว่า นักโทษชายเด็ดขาดนั้นยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจตลอด 24 ชั่วโมงหากปรากฏว่า ไม่ได้อยู่วันใดวันหนึ่งหรือไม่ได้อยู่แม้ช่วงขณะหนึ่งและปรากฏหลักฐาน ใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายคลิปวิดีโอหรือหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ขณะนี้ทราบว่าปปช.ได้ดำเนินการตรวจสอบแล้วโดยขอ กล้องวงจรปิดโดยขอเอกสารไปยังกรมราชทัณฑ์และขอไปยังโรงพยาบาลตำรวจอันนั้นจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนนะครับ ถ้าปรากฏว่าไม่เป็นความจริง ผู้ที่ต้องถูกดำเนินคดีก็จะเป็นผู้ให้การต่อคณะกรรมาธิการเองนะครับอันนี้ก็จะขอไปพิจารณาว่าจำเป็นจะต้องไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลหรือไม่ ในเบื้องต้นเนี่ยเรามีข้อมูลที่ ได้รับคำยืนยันจากข้าราชการทั้ง โรงพยาบาลตำรวจและข้าราชการของกรมราชทัณฑ์ว่า คุณทักษิณอยู่ในโรงพยาบาล 24 ชั่วโมงตลอด100 กว่าวันที่ผ่านมานะครับส่วนข้อเท็จจริงเป็นเช่นนั้นหรือไม่เนี่ยอันนี้ ผมก็ไม่ทราบนะผมก็ต้องเชื่อตามข้อมูลที่เขาให้ก่อนนะครับส่วนที่สองคือข้อมูลที่ทางคปท.จะขอเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปพิจารณาว่าเรื่องใดให้ได้นะครับเป็นรายงานการประชุมที่ไม่เป็นการประชุม ลับแล้วเปิดเผยได้แล้วก็ไม่กระทบต่อสิทธิผู้ป่วยไม่กระทบต่อกระบวนการต่างๆเนี่ยเราก็สามารถให้ได้แต่ถ้าอะไรที่มันมีผลเนี่ยอันนี้ก็ต้องฝากนะครับว่า เมื่อท่านดำเนินการในชั้นศาลแล้วก็อาจจะต้องใช้ขอหมายศาลมาอย่างวุฒิสภานะครับอันนั้นก็กรรมาธิการก็จะดำเนินการให้ได้ตามนั้นนะครับก็ขออนุญาตเรียนให้พี่หมอเจตในฐานะประธานกรรมาธิการสาธารณสุขซึ่งติดตามเรื่องนี้ได้ชี้แจงครับเชิญครับ
ครับเรียนท่านผู้สื่อข่าวผู้สื่อมวลชนท่านพี่น้องประชาชน ในงานของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขเราเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่ประชาชนโดยทั่วไปเนี่ยให้ความสนใจ อย่างมากนะครับ ทีนี้ในการทำงานของคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขเราก็ได้เชิญ โรงพยาบาล ของกรมราชทัณฑ์และก็ในฐานะของผู้ที่รับผิดชอบคืออธิบดีกรมราชทัณฑ์ที่จะส่งรองอธิบดีมาชี้แจง นะครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ส่งทางแพทย์ใหญ่ในแพทย์ใหญ่ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มาชี้แจง สรุปได้ว่า ในประเด็นที่เจ็บป่วยอยู่4โรคก็เป็นประเด็นที่ได้ข้อมูลมาจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าไม่ได้ข้อมูลในประเทศด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าในส่วนของ อาการหนักหรือเจ็บป่วยอย่างไรเนี่ยก็ไม่มีความชัดเจนเพราะว่า ผู้ที่ชี้แจงก็อ้างถึงสิทธิผู้ป่วย พออ้างถึงสิทธิผู้ป่วยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้มากกว่านั้นนะครับแต่ว่าเราคิดว่าหลักฐานที่สำคัญที่สุดคือเวชระเบียน นะครับคือรายงานผู้ป่วยใน ซึ่งทางโรงพยาบาลตำรวจต้องมีนะครับแต่ทีนี้เนี่ยการที่เราจะขอเนี่ยก็ทราบว่าขอไปก็ไม่ได้ สิ่งที่จะขอแล้วได้ก็คือต้องเป็นคำสั่งของศาลนะครับก็นี้ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดำเนินการต่อไปแต่สำหรับเอกสารที่ทางผู้ที่มอบให้ในวันนี้เนี่ยทางคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขก็คงจะทำเหมือนกับคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและคุ้มครองผู้บริโภคว่าเราก็ต้องไปดูในรายงานที่มีส่วนใหญ่ถ้าเป็นบันทึกการประชุมเนี่ยเราสามารถให้ได้เลยไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดแต่ว่าถ้ามันเป็นรายละเอียดที่ใครพูดอะไรอย่างไรเนี่ยก็คงจะต้องไปพิจารณากันดูอีกทีหนึ่งครับแต่ว่าก็เราก็พยายามจะทำหน้าที่ของกรรมาธิการสาธารณสุขทำหน้าที่ของสมาชิกวุฒิสภาให้เต็มความสามารถให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับขอบคุณครับ